สวัสดีครับ ไร่นาสวนสวรรค์ครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานครับ ตอนนี้งานยุ่งๆก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปเพื่อนๆดูครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการ ปลูกป่าไง ให้ลดต้นทุนครับ หรือค่าใช้จ่ายน้อยครับ หลักๆของการปลูกป่าค่าใช้จ่ายก็จะมี ค่าต้นกล้าพันธุ์นี่แหละที่ ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย ถ้าต้นไม้ป่าประมาณนี้ก็ต้นละ10 บาทครับ อย่างน้อยๆ ตอนนี้กล้าไม้ป่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แล้ว ไม่เหมือนช่วงโควิดครับ ช่วงนั้นคนปลูกเยอะ กระแสการปลูกป่าเนี่ยมัน แรงกว่านี้หน่อย แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนปลูกเยอะอยู่แต่ กล้าไม้ป่าก็เยอะ เขาขายเห็นขายออนไลน์ก็ต้นประมาณ10 บาท ต้นโตกว่านี้หน่อยหนึ่ง เท่าที่เห็นนี่ก็ประมาณ100ถุงนี่ก็ถ้าเราไปซื้อเขาต้นละ10 บาทก็ เป็นเงิน1,000แล้ว ถ้าเราเพาะเองนี่ก็ ใช้ ค่าใช้จ่ายประมาณ200ไม่เกิน200ครับ ถ้าเพาะตามบ้านนอกยิ่งถูกครับนี่มันอยู่ในเมืองมันก็มี การซื้อพวกดินพวกปุ๋ยอะไรมันจะแพงหน่อย แกบนี้ แกบถ้าซื้อในเมืองก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ50 บาท ปุ๋ยคอกถุงหนึ่งก็50 บาท แล้วก็ ดิน3ถุง50 บาท แต่ถ้าอยู่บ้านนอกแล้วก็แกบหนึ่งก็ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ10 บาท15 บาทครับกระสอบปุ๋ยนึง ดินก็ไม่ต้องซื้อครับเราหาหน้าดินร่วนๆมาผสมแล้วก็ ปุ๋ยคอกแล้วก็ไม่ต้องซื้อแต่ที่นี้อยู่ เราเพาะอยู่ในเมืองมันก็ต้องค่าใช้จ่ายก็แพงกว่าเก่านะ ตอนนี้ก็ได้ เดือนกว่าๆเดือนครึ่ง ถ้าเราจะเอาไปปลูกตอนนี้ก็ปลูกได้เลยครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะเกิดไวกว่า สังเกตดูตอนที่เอาไปปลูกหลังๆซื้อมันไม่ค่อยมีกล้าพันธุ์แล้ว ตอนที่ไปปลูกหลังๆ ต้นประมาณนี้เขาขายต้น20 บาท ซื้อไปปลูก เกิดดีกว่าต้นที่มันใหญ่ๆสูงๆ ต้นที่มันสูงๆเขาเพาะได้ปี2ปีแล้วรากเขามันจะขดมันจะไม่ค่อยโต สู้ไอ้ที่เราปลูกแบบนี้ไม่ได้ ต้นเล็กนี่จะเกิดไวกว่า แต่หญ้าจะแบบคุมไว้ ก็ถ้าเราขยายพันธุ์ได้ก็มันก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง ถ้าเราเพาะเป็น เราเพาะก็ไม่ยากพวก ไม้ป่า